สวัสดีค่ะ มื้อนี้แจงสาวบ้านป่าก็ออกมา กำลังสิไปนาค่ะ ก็เลยถ่ายบรรยากาศนี่แหละค่ะ ตีนบ้าน ตีนบ้านทางทิศตะวันออกเนาะค่ะเนาะ ก็เป็นบ้านคนที่เพิ่นอยู่ติดท่งติดท่าเด้อค่ะ เพิ่นหว่านข้าว อันนี้ข้าวนาปังบ่เก๋ อันนี้เพิ่นหว่านข้าวนาปังเอาเด้อค่ะ พี่น้องค่ะ เบิ่งบรรยากาศดูละค่ะ ดีหลาย นี่เด้อค่ะ ให้เบิ่งบรรยากาศค่ะ บรรยากาศดีแฮงค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวแจงกะสิกลับอเมริกาแล้วค่ะ นี่เนาะค่ะเนาะ พี่น้องเบิ่งนก อัน เก๋ นกอีหยังนี่เก๋ นกปากห่างค่ะพี่น้องค่ะ เขามาหากินนั่น มาหาเหยื่อ นก น้องเบิ้ลเห็นนกบ่ลูกพุ้นแหม ป๊าด นกคือหลายโตแท้พุ้นน่ะ เห็นบ่ เออ นกหลายโตแฮงพุ้นน่ะ บรรยากาศดีหลายค่ะ พุ้นน่ะ พี่น้องค่ะ เบิ่งดูล่ะ จัด สุดยอดเลยค่ะ ขอบคุณเด้อ ขอบคุณพุ้นน่ะ สวัสดีค่ะ มื้อนี้แจงสาวบ้านป่าก็ออกมา กำลังสิไปนาค่ะ ก็เลยถ่ายบรรยากาศนี่แหละค่ะ ตีนบ้าน ตีนบ้านทางทิศตะวันออกเนาะค่ะเนาะ ก็เป็นบ้านคนที่เพิ่นอยู่ติดท่งติดท่าเด้อค่ะ เพิ่นหว่านข้าว อันนี้ข้าวนาปังบ่เก๋ อันนี้เพิ่นหว่านข้าวนาปังเอาเด้อค่ะ พี่น้องค่ะ เบิ่งบรรยากาศดูละค่ะ ดีหลาย
อะไร
ตายลูกกลับเลย
ตาบุตาไปไหน
ตายอยู่น้ำงัวอย่างเดียว
พี่น้องค่ะ
ทางรถ ทางรถตายเร็ว
นี่เด้อค่ะ ให้เบิ่งบรรยากาศค่ะ บรรยากาศดีแฮงค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวแจงกะสิกลับอเมริกาแล้วค่ะ นี่เนาะค่ะเนาะ พี่น้องเบิ่งนก อัน เก๋ นกอีหยังนี่เก๋ นกปากห่างค่ะพี่น้องค่ะ เขามาหากินนั่น มาหาเหยื่อ นก น้องเบิ้ลเห็นนกบ่ลูกพุ้นแหม ป๊าด นกคือหลายโตแท้พุ้นน่ะ เห็นบ่ เออ นกหลายโตแฮงพุ้นน่ะ บรรยากาศดีหลายค่ะ พุ้นน่ะ พี่น้องค่ะ เบิ่งดูล่ะ จัด สุดยอดเลยค่ะ ขอบคุณเด้อ ขอบคุณพุ้นน่ะ เพิ่นตื่นเสียงรถเด้อค่ะ อันนี้ก็เป็นเขื่อนเด้อค่ะ เขื่อนน้ำเขื่อนอุบลรัตน์เข้ามาฮอดนี่แหละค่ะ พี่น้องจ๋า นี่แหละค่ะ โอโมมาอีกแล้ว โอโมเข้าฉากตลอดอีกแล้วนี่แหละค่ะ เอาละค่ะ เดี๋ยวแจงสิไปนาแจงค่ะ ไปเบิ่งป่าอ้อยก่อน สิไปเบิ่งอันนาเฮ็ดอ้อยท่งหนึ่ง แล้วก็เป็นนาเขื่อนค่ะ สาวเก๋ พุ่นน่ะคักแถว่า น้องเบิ้ล น้องเบิ้ล น้องเบิ้ลครับเอาไปละค่ะไปพ้อกันสถานีต่อไปเด้อจ้าเด้อไป นี่ค่ะ <laughs> นั่งมอเตอร์ไซค์อยู่ด้วยค่ะนี่ เข้าหน้าปีพึ่งเกี่ยว เข้าหน้าปังใหญ่แล้ว หว่านต่อเลย อันบ้านแจงก็เฮ็ดนาปังเด้ค่ะ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งทงที่เฮ็ดนาปังละค่ะ กลับไปเบิ่งป่าอ้อยเนาะค่ะเนาะนี่ สถานที่คุ้นเคยนะคะ <laughs> สถานที่คุ้นเคยบนนกพี่น้องค่ะโอ้ยบรรยากาศแหม่ เกก็ต้องจอดแล้วภาพมันบ่นิ่ง ค่ะ พี่น้องค่ะตรงที่เห็นนี่คือห้วยแคนเด้อค่ะ เป็นนั่นหม่องสาธารณะที่ว่าคนในหมู่บ้านมาเฮ็ดพิธีกรรมเด้อค่ะ อันนี้ก็เป็นศาลาเนาะช่วงเวลาที่ว่าเพิ่นมาขอฝนเพิ่นก็มาประกอบพิธีกรรมตรงนี้ล่ะค่ะ นี่ล่ะค่ะศาลานี่ล่ะ นี่เด้อค่ะ ตรงนั้นก็เป็นนานเมียฝรั่งเด้อค่ะ นี่ บรรยากาศเนาะค่ะเนาะเนี่ยเห็นบ่โอ้ยนี่ค่ะ อันนี้ก็เป็นเรือหาปลาค่ะ อันคนบ้านแจงกะ หลังจากที่เฮ็ดไร่เฮ็ดนาเพิ่นก็มีอาชีพเสริมคือการหาปลาล่ะค่ะ เพราะว่ามีเขื่อนเนาะ อันนั้นก็เป็นทางพูนทางพูนก็เป็นฝั่งอันอุดรบ่เก ฝั่งพูนเป็นหนองบัวลำพูเด้อค่ะน้องว่า นี่เด้อค่ะ บรรยากาศดีแฮงค่ะพี่น้องค่ะ นี่แหละค่ะ บรรยากาศที่คุ้นเคยเนาะค่ะเนาะของแจง ช่วงไหนฮึป่ามันเป็นหมานป่าแหมช่วงนี้บ่ฮึช่วงไหนอีหยังเนาะนี่มือจังซี่นี่หมายความว่าจังใดเนาะปลาบอนปลาก็จังปลาลูกคอกแท้เก๋พุ่นแหมปลาสวายบ่พี่น้องค่ะเบิ่งนู่นล่ะสะอ่อนปลาอ้อยกับผึบเลย เอาละค่ะไปสถานีต่อไปค่ะ <laughs> บรรยากาศบ้านๆค่ะพี่น้องจ๋าพี่น้องค่ะมาฮอดนาแจงแล้วค่ะนาแจงนี่ค่ะ ก็เป็นป่าอ้อยแล้ว อันนี้เป็นอ้อยแจงเลยค่ะ นี่นี่นี่อ้อยแจงงามๆ <laughs> เนี่ยค่ะ นี่ละฮอดวัง นี่แหละค่ะฮอดเขตเก๋ป่าอ้อยเฮาให้ฮอดไสนี่เก๋ป่าอ้อยเฮาฮอดหม้องใดนี่ นี่บ่ทั้งพี่บ่โอ้ย่านนี่ค่ะย่านนี่ โอ้บ่ โอ้ ชื่อป่าผักบุ้งบ่ ว่าซั่นว่า แจงก็จำบ่ได้เนาะค่ะ เดี๋ยวค่อยเบิ่งพุ้น พี่น้องคะ เบิ่งอ้อยเขาเจ้างามเนาะ อ้อยมีราคาเด้ค่ะ โอ้ย มันเปลี่ยนไปหลายตัวนี้ แจงก็บ่ได้มาโดนแล้ว โอ้ย เขาเจ้าปล่อยให้เป็นพื้นที่ เขาเจ้าบ่ปลูกหยังเลยตัวนี้ นานี่แหม พี่น้องค่ะ ซูมให้เบิ่งบรรยากาศ สุดยอดค่ะ นี่ค่ะ เดี๋ยวไปเบิ่งป่าอ้อยแจงใหม่ก่อน พี่น้องเบิ่งป่าผักบุ้ง อุ้ย บรรยากาศสุดยอดเลยค่ะ ผักบุ้งแหม ให้มาผู้เดียวนี่ ฮัลโหล น้องเบิ้ล สวัสดีครับก่อนเร็ว สวัสดีครับก่อน อุ้ย เออ ฮัลโหล กลับไปก็สิคิดฮอดหลานหน่อย เอา แม่นมาผู้เดียวนี่หลงเด้นี่ จักนาเจ้าของหม่องใดน้อนี่เนาะ นี่บ่เก๋ นี่บ่ ฮอดนี่บ่ ไปสุดบ่
ขึ้นไปพู้น
โอ้ นี่ค่ะ คลองผักบุ้งไปพุ้น ยาวไปสุดพุ้นค่ะ แต่ข้างๆ บ่แม่นแม่นบ่
ข้างๆ เขาเจ้าเช่าปลูกอ้อยคนละเจ้า
โอ้ คนละเจ้า โอ้ย ฉันก็บ่ได้อยู่บ้านจักเทื่อเนาะ <laughs> แม่นมาผู้เดียวนี่เหมาหมดแล้วค่ะ อ้อยสาวแจงหมดค่ะ เหมาหมดเลย พี่น้อง จอบ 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 เบิ่งนก เบิ่งนกขายาว นกอีหยังเบิ้ล
นกปากห่าง
นกปากห่าง
นี่กำจัดหอยอย่างเดียว
โอ้ นกกินหอย พี่น้องค่ะ เบิ่งวิว สุดยอด พี่น้องเห็นบ่หลังคานั่นนะ อันนั้นเป็นบ้านโป่งสังเด้ค่ะ พี่น้องค่ะ เป็นบ้านโป่งสัง ข้ามเขื่อนไปก็เป็นบ้านกุดหิน ฟากบ้านกุดหินไปก็เป็นเขื่อนอุบลรัตน์นะคะ แล้วก็เป็นอันจังหวัดหนองบัวลำภูบ่เก๋ ครับ แป๊บนึง แป๊บนึงลูก แป๊บนึง ป้าอัดคลิปแป๊บนึงลูก ป้าอัดคลิปเป็นป้าบ่ได้เฮ็ดงานมาหลายมื้อแล้ว ป้ายากหลาย พี่น้องค่ะ ยากหลายจนบ่มีเวลาสิเฮ็ดคลิปเฮ็ดหยังดอกค่ะ พี่น้อง นี่ค่ะ ก็มีคลิปอันวันลอยกระทงอยู่ค่ะ เดี๋ยวสิปล่อยคลิปวันลอยกระทงก่อนเนาะ แล้วค่อยปล่อยอันคลิปนี้ตามหลัง นี่ค่ะพี่น้อง บรรยากาศดีแฮง อุ้ย ป่าผักบุ้ง
เฮ้ย สาเลิกได้นั่นน่ะ
เห็นอยู่ เห็นอยู่ พาไปเบิ่งป่าผักบุ้งแป๊บหนึ่งค่ะ คนมาตกปลาพี่น้อง สงสัยคลิปนี้สิเป็นสองคลิปแล้วนี่ ยาวแล้ว นี่นะคะ ไปนำเบิ่งเธอ นำเบิ่งคนหน่อย น้ำเมืองคนหน่อย นี่เฮ็ดเป็นสองคลิป โอ้ยนอกจะเป็นยางวนไปวนมาแถวเบิ้นเอ๋ยน้ำเบิ้นนี่นะคะ
ขาลึกนี่ลูกเลิกท่วมหัวแม่ผู้นี่นี่
อืม
นี่ยังร้อยน้ำเป็นอยู่
นี่ อ้อยแจง
ดูปลาดูเบิ่งปลาผักบุ้งดูหุ่น
นี่ ขึ้นไปพุ่นแล้วค่ะ ตะกี้เฮ็ดนาสมุนเฮ็ดเป็นป่าอ้อยหมดแล้ว ไปค่ะป้าเกป้าไป อุ้ย
ไปไปขึ้นรถต่อขึ้นรถต่อ
พี่น้อง ไป ไปไปไปต้นซ้ำสาต้นนี้ไป ไปต่อค่ะ ไปน้าเขื่อนค่ะ ไปเบิ่งภูขี้เบาเนาะค่ะเนาะแจงกะหอดน้าเขื่อนแล้วค่ะ <laughs> น้าเขื่อนนี่หมายถึงน้าติดเขื่อนเลยค่ะ พี่น้อง นี่ค่ะ โอ้ย นี่ค่ะ มีหลายๆอย่างเปลี่ยนไป คือจังแจงว่าแล้วว่าถ้ามาผู้เดียวนี่ น้าตะของอยู่หมังใดนี่คล้องน้าอยู่หมังใดนี่จำบ่ได้เด้ค่ะ พี่น้องจำบ่ได้อีหลีอันนี้เป็นอันเขาของหลานสาว นี่ เนี่ยค่ะ ผู้เก่าผู้เก่าผู้เก่านี่ อันนี้เขาคอนโดได้เกณฑ์บ่อันนี้เขาคอนโดค่ะมันถอกมาพร้อมกันต้นสูงต้นต่ำนี่ค่ะเขื่อนอุบลรัตน์นะคะ อันนั้นก็หมู่บ้านแจงบ้านหนองผักแบนนะคะคุณมุมไก่มุมไก่เอออย่าลองมันติดลิขสิทธิ์ฉัน <laughs> บ่หยอกน้องบ่อย่าลองนะติดลิขสิทธิ์นะ นี่เด้อค่ะ อันนี้เถียงนาเฮาโอเคปลูกยูคาใส่ เจ้าก็เฮ็ดทางออกมาดีเด้อค่ะ นี่พระแจงก็เฮ็ดนาปังนี่แหละค่ะนาปังนี่เฮ็ดไว้กินนะคะ แต่ว่านาโคกเฮ็ดไว้ขาย แล้วก็ทงดินเหนียวกับปลูกอ้อยค่ะนั่นล่ะอุ้ยจำคลองน้าบ่ได้ดอกลืมแล้ว ได้อันใดเป็นอันให้น้องเกตะกี้ให้น้องให้นั่นเอ้ยพี่น้องเบิ่งนกเห็นบ่คะนะอู้ยบรรยากาศสุดยอดเลยค่ะ นกกินหอยน้องว่านกนี่กินหอยนกกำจัดหอยว่าซั่นว่าตื่นคน โอ้ย เป็นตามีกุ้งแท้กี เธอว่าบ่
เมียใส่กุ้งอยู่นาอยู่ในเสื้อในบ่อนเอามาใส่เบิ่ง
นี่ล่ะ เอา
ใส่ลงกระปัง
ดวงใจของป้า กลับไปคือสิคิดฮอดหลานค่ะ ให้เบิ่งบรรยากาศบ้านๆนะคะ บรรยากาศบ้านเฮาค่ะพี่น้องค่ะ บรรยากาศที่หาเบิ่งยาก
ประมาณปีใหม่ก็ได้เฮ็ดแล้วนี่นะ
น้องว่าประมาณปีใหม่ก็ได้เฮ็ดนาปังแล้วค่ะ เถียงนา อันนี้เถียงนาพวกแจงเอง โอ้ย จะว่าลืม คนมันบ่ได้อยู่บ้านเนาะค่ะเนาะ
พี่น้องคะ ตรงที่พี่น้องเห็นนี่ ตอนนี้พวกแจงหว่านข้าวแล้วข้าวก็งามแล้วค่ะพี่น้องค่ะ
โอโมแล้วก็มีความสุขแหละโอโม
เบิ่งหน้าจอเด้อค่ะ
บ้านโป่งสัง
แปะวิดีโอแล้วก็แปะภาพข้าวไว้ให้เด้อค่ะ
ฟากไปก็เป็นเกาะกุดหิน อันนั้นเป็นเกาะกุดหิน
เกาะนั้นมีประมาณ 70 หลัง
น้องว่าเกาะกุดหินนั่นมีบ้านคนประมาณ 70 หลังว่าซั่นว่า
น้ำอ้อมเลย
เป็นเกาะเนาะ ธรรมดาละเกาะก็มีน้ำอ้อม อันนี้บ้านโป่งสังนะคะ บ้านโป่งสัง บ้านนี้เขาเจ้า สิบอกให้ฟังนะคะ บ้านนี้นี่ เป็นบ้านที่ว่ามีเศรษฐกิจดี เพราะว่าหยัง บ้านติดเขื่อน เขาเจ้าหาปลาแม่นบ่คะ คนที่คว้าปลานะ คนคว้าปลารับจ้างนะ ฮู้บ่ เพิ่นบางคนเด้ค่ะ เพิ่นมีรายได้มื้อละ 2,000 กว่าบาท มื้อละ 2,000 กว่า คิดเบิ่งเดือนหนึ่งตกเท่าใดเนาะค่ะเนาะ บัดนี้เขาเจ้าคือว่าเขาเจ้าบ่ไปเฮ็ดงานกรุงเทพฯค่ะ เขาเจ้ารับจ้างคว้าปลานะ เขาเจ้าก็รวยแล้วพี่น้องค่ะ ผู้ผัวหาปลา ผู้เมียรับจ้างคว้าปลา มื้อละ 2,000 กว่าพี่น้องค่ะ ทั้งคว้าทั้งตาก อาแจงนะ อาแจงน้องสะใภ้ของพ่อแจงนะ ได้มื้อละ 1,000 กว่าบาท ส่วนมากได้ประมาณนี้แหละค่ะ เขาเจ้ารวยเด้อค่ะ คิดเบิ่งเอาค่ะพี่น้องค่ะ เขาเจ้าบ่ได้ง้องานกรุงเทพฯไปเด้อค่ะ 2,000 กว่าเนาะค่ะเนาะ เป็นบางคนเด้อค่ะ ผู้ที่ว่าเพิ่นขยันขยัน ผู้ที่เป็นเซียนแล้วแม่ เอาละค่ะ แจงสาวบ้านป่าขอปิดคลิปเด้อค่ะเด้อ ไปแล้ว พ้อกัน น่าจะพ้อกันอยู่อเมริกาล่ะ เพราะว่าแจงคือสิบ่มีเวลาอัดคลิปแล้ว เพราะว่าวันที่ 19 แจงก็สิเดินทางกลับ กทม. กรุงเทพฯแล้วค่ะ บ๊ายบาย บ๊ายบายก่อน เดี๋ยวๆๆ บ๊ายบายก่อน บ๊ายบาย ขอบคุณค่ะ ขอบคุณที่รับชมนะคะ อ่ะ บ๊ายบาย บ๊ายบาย เอาไปแล้ว บ่บ๊ายบายแล้ว ดวงใจของป้าฮักหลายค่ะ บ๊ายบาย
อย่าไปจกปาก เฮ็ดอีหยังไปจกปาก
เพิ่นเก็บบักหอย หาเก็บบักหอย
หอยโยนลงน้ำไป
เอา บ่ลง เอา ระวังนะลูกเด้อ เอา
ยัง
ต่ำนั่น นั่น ได้กลับมาเนาะบ้านมื้อนี้เนาะ
หมุนแฮง
โอ้ย ต่ำเลยบัดนี้ เอ้า ตึม เก่งแท้วะ
หยังอยู่เลาะติด
ความสุข ขอบคุณที่รับชมค่ะ ไปแล้ว